สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณถนนสุขุมวิท แถวแถวซอย ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ด้านหน้าของผมก็คือ Cloud 11 ที่มีมูลค่าการลงทุน สี่หมื่น ล้าน ก็จะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อันดับหนึ่งในเอเชีย โครงการ Cloud 11 ก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ติดถนนสุขุมวิทใกล้กับ BTS สถานีอุดมสุข เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบริษัท thai obayashi ผู้พัฒนาโครงการก็คือบริษัท แมกโนเลีย ควอลิตี้ ดีเวล็อปเมนต์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด หรือ ตัวย่อว่า mqdc ได้พัฒนาโครงการ Cloud 11 ให้เป็นศูนย์รวมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ประกอบอาชีพและก็แสดงผลงานสร้างสรรค์ เมื่อโครงการแล้วเสร็จก็จะทำให้ถนนสุขุมวิท ด้านฝั่งใต้ ก็จะเป็นย่านนวัตกรรมเหมือนกับความสำเร็จของ True Digital Park Cloud 11 ก็เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์รูปแบบ Mixed Use มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ประกอบไปด้วยสำนักงาน grade-a พร้อมพื้นที่สตูดิโอตอบโจทย์การทำงานของวงการครีเอเตอร์ ด้วยเวลาเปิดทำการ ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์การค้ารูปแบบใหม่ สนับสนุนธุรกิจร้านค้าของครีเอเตอร์สำหรับการสต็อกแพ็คหรือว่าส่งสินค้า ภายในก็ยังมีโรงแรมสองแบรนด์ เป็นโรงแรมใหม่นะครับ ระดับโลกที่จะเปิดตัวในไทยเป็นครั้งแรก ตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่ มีสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัย ศูนย์วิจัยเพื่อสร้างบุคลากรด้านการสร้างสรรค์คอนเทนต์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม มีฮอลล์จัดงานคอนเสิร์ต การแข่งขัน มีโรงละคร Black Box Theater นอกจากนั้นยังมีสวนลอยฟ้า ขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร เพื่อให้คนในชุมชนได้เข้ามาออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อน คลาวด์ อีเลฟเว่น นะครับ ก็เป็นโครงการที่ถือหุ้นและลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัท แมกโนเลีย ควอลิตี้ ดีเวล็อปเมนต์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ล่าสุดอยู่ระหว่างก่อสร้างงานโครงสร้างอาคาร ก็มีแผนจะเปิดให้บริการเป็นบางส่วน ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็เป็นศูนย์รวมคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับ อันดับหนึ่งในเอเชีย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ